ว้ายกูเปิด
เขาเขาเป็นลูกคนเดียวไง
กูเปิดบ่ได้อ่อนหูจ้าผู้ใดเด้อกูเปิด
เว้
มา
ย
แล้วก็บ่หยอกไผพร้อม
ยังรู้
ไปจามันมากะเฮาแล้วมันเป่าเต้นให้แม่ก็พอมัน
ช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้นางยักษ์กำลัง
ลงคลิปค่ะ
หิวข้าว
เธอเธอพร้อมหรือยังเธอจะถ่ายแล้วนะ
ลงคลิปเหรอ นางยักษ์กำลังลงคลิป
เออนางร้อนนางกอดนะ
ลงคลิปเสร็จแล้วก็แปลงร่างใช่ไหม
โยเธอพร้อมหรือยัง เริ่มถ่ายแล้วไหม
เออพอดีอันนั้นทำวันนี้เฮ็ดผมอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไปเฮ็ด
ช่องผู้จัดการมาเดี่ยวนะคะตอนนี้อยู่กับแอดมินนาโนค่ะ
นางเอก ปอแปม พอนางเนี่ยนาง
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แบบ exclusive นะคะ กับ
Exclusive แปลว่าอะไรคะ
exclusive แบบเชิงลึกแบบเจาะลึกไปเลย
จ้า
โอ้โห
นะคะ
ป้าผู้จัดการโกอินเตอร์ให้
เด้อ
exclusive พนาสัมภาษณ์แบบ
มื่อนี้
exclusive
เข้าสิมาแบบ กับผลงานเพลงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ อ่าเดี๋ยวขอเปิดเลยนะคะว่าติด
ครับบรรยากาศครับ
นับเลยเหรอ มันเห็นแต่พ่อเจ้าแม่เอื้อย
ยังเอาเต้
ข้อสี่
ไทยเอาแตะข้อเจ้าของแม่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาจัดข้ออยู่
ไทย ช่องช่องมาเดียวอย่างเดียวนี่ สวัสดีจ้าช่องมาเดียวอย่างดิตั้งแต่มาเห็นตะข้อแม่
แอคคอสี
มันเป็นคอนเทนต์
เอาติ
มันเป็นคอนเทนต์
อ๋อก็บ่รู้เนาะ
โฆษณาจริง เอาควายมาใส่มันมีควายอยู่ไหม มาห่างให้ ผมแปมไปเอาควายห่างมาเถอะ โอ้ยควาย
ลาไปเอามาจากรถ
ควายอยู่นี่ก็มีเอาไปขึ้นเขาพอดีนะ
มีผู้มาใส่
ที่ได้อยู่ตาย
นั่นเดี๋ยวมีก็บอกว่าใส่เห็นนะ
โอ้ยมึงกับว่าปากแน่นอนควาย
อ่า ถ้าพี่น้องขึ้นชม ครับเวที ของลำเพลินโชว์ครับตอนนี้ คานไฟเรายังไม่ได้ขึ้นขึ้นคานไฟก็คือเสร็จเลยครับ ขึ้นคานไฟก็คือเสร็จเลยครับ เนี่ย ครับ มาแล้วครับฉาก ครับ ฉากกำลังขึ้นครับจอ แอล อี ดี ขึ้นเรียบร้อย จอ แอล อี ดี ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ไฟครับระบบไฟ เต็มอยู่ครับ นี่ครับจอ แอล อี ดี
น้ำหาไม่เห็นนี่หรอ เอาไปเอาที่เขาเทียงนี่แหละ
เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้คือบ่ลุกเว้านำหมู่นี่
ผมเป็นคนนอบน้อมจังซี่ล่ะนี่เห็นมาเขานอบน้อมมัน
ติโอ้
เมื่อเป็นน้ำน้ำ
เว้ากระแทกแดกดันนี่ตาย
เมื่อเมื่อน้ำน้ำเทา
เขาก็บ่ได้
ได้บ่ค่อยเว้า
คนเฮามันเป็นธรรมดาอายุหลายก็เฒ่าคนละสิบ่เฒ่าที่ล่ะ
สาวเว้าสาวเว้า
เอาเอา
กูยันตกพุ่นเด้เนี่ย
นั่นผมพูดสองครั้งแล้วเอา
ระบบไฟครับระบบไฟ
นี่ต้องให้ลูกหลานเลี้ยงอยู่บ้านแล้ว
มันเลี้ยงบ่ล่ะ มันเลี้ยงให้พอสองมือบ่ มันสิต้องเขาสิเกลียกินมืออยู่ได้บ่
มันสิเลี้ยงกูคือกูเลี้ยงมันบ่ติ
โอ้ยเลี้ยงว่าสันจะไปหาแนวดีๆให้
ยามมันขอบ่ได้มันวางได้บัดนี้
มาเลยนะมาเลย
จีจีจีเดียวหาไปยังหาไปของอยู่ของ
ไฟครับ ยังไม่ขึ้นครับแม่นเบิดคำนี่ ใช่ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย
อันนั้นเขา
ครับสวัสดีครับ เห็นแวบๆครับรู้สึกจะเป็นน้องเดียนัชชา จ้า มาแต่ไสลาพาแต่น้องไปแข่งกีฬาติ อ่ะ โวนผู้ทั้งหลังผู้มันคือ
อันนี้เพื่อน
สวัสดีครับผม
กองเสียอันนี้กอง
อันนี้ก็ อันนี้เป็นกองเชียร์
ได้อันนั้นเป็นนักกีฬา
เออคืออยู่ เห็นทั้งน้ำมูบ่ได้ดอก พอเบิ่งแล้ว
พอได้อยู่
นะ
ได้อยู่
เป็นหยังแน่ได้ ฟ้อนฟ้อน ฟ้อนเอาเอาฟ้อน เบิ่งแนวมันเฮ็ดฟ้อน โอ้ย
พ่อทำไม่ได้พ่อเราเป็น
ทำไม
เราเป็นนางเอก
เหรอ
จะทำจะทำแบบไม่ทำไม่สวยไม่ได้นะคะพ่อ
เพราะเราจะเป็นนางเอก
ใช่
ใช่เอาเอาทำอะไรต้องมีความมั่นใจตัวเองนะลูก
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะแต่งงานใหม่เหรอลูก หรือผู้เฒ่าผู้แก่ผูกข้อต่อแขนให้
โอ้ยหนูผูกก็โดนแล้ว
โอ้คือขาวแต่คือบ่ดำจังเสื้อของพ่อคือดำแนว
<laughs> หนูเหลืองค่ะ
ติ
เบิดฝนแล้วล่ะลูกบ้านอ้ายก็แล้ว
<laughs> เห็นพ่อซ้ำเห็นลูก <laughs> ลูกคนที่เท่าไหร่กว่าคนแรกบ่เนี่ย
คนแรกครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
มาถึงกี่โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่าย
ถ้าบ่เปียกก็สิจอดได้อยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
สามครึ่ง
ออกมาจากโมง
ออกมาเจ็ดโมงจ้ะ
ออกมา
ออกมาจากบ้านเจ็ดโมงครับมา
ฮอดพี่บ่ายสามครึ่ง
มาหาไอเดีย
พระเจ้าคือเก่งแท้ขับรถจวดจวดจวดเลยติ
พ่อคะ
มาเลยครับบ่
มื้อนี้มีกลุ่มปิดบ่คะ
บ่มีจ้ะ
ไม่มีกลุ่มปิดยังพ่อ
มามาจอดกินข้าวอยู่ไอ้น่าจะเป็นกลางดง
ไผแน่มามีเดีย
มีเดียนี่นี่ผมแล้วก็น้า
บ่มีกลอนลำใหม่ๆที่ท่องไว้ไหม
ปล่อยอ้ายยังไร
ข้อยอ้ายไหลเรือไฟ
ฮะ
ข้อยอ้ายไหลเรือไฟ
ป้ายไหลเรือไฟมีโน้ตยัง
คะ
มีโน้ตหรือยัง
ยังค่ะ
เราจะไปเอาโน้ตที่ไหน
ไม่รู้
ติดต่อนักดนตรีถามพ่ออาจารย์นักดนตรี
หนู หนูส่งให้พี่ท็อปแล้วค่ะ
เอาบ่ท็อปนี้
ยังก่อพี่เดีย
ล่อแม่มัน
แม่น
แม่ใส่
บ่รู้
เอา
มีโซ่
โทรหาบ่รับ
ความ ได้ร้องเพลงเดียวติโซ่
เดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าคืด
กับ
มาไฟหน้ากับปั๊บอีก
กับเหี้ยฮักแพงกับเหี้ยฟ้าใส
วงนี่มาไฟหน้ากับปั๊บไม่คือเก่า
จะไปไหนกันอีก
เขาไม่อยู่คงที่เขาไปเรื่อยๆ
จะไปซื้อคอนแทคเลนส์ค่ะ เพราะว่าคอนแทคเลนส์หมดอายุ แล้วจะไปซื้อที่
นางเอกเดียณัชชา
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงผู้งามเด้อครับงามคักเด้
อันว่าพ่อ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงน่ารักมากครับร้องเล่นเต้นรำเก่ง
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นอีกค่ะพ่อ
นั่นแหละ
พัฒนาให้เก่งขึ้นกว่าเก่า
นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ เอฟ ซี ก็กำลังติดตามเรา
อ่า
แล้วก็มี เอฟ ซี รู้จักเราเยอะด้วยตอนนี้รู้จักทวีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งเราไลฟ์สดมั่งแล้วหรืออะไรต่างๆช่องใหญ่นี่ช่องใหญ่นี่อย่าพลาดเลยตอนช่องใหญ่เขาถ่ายเขาอะไรนี่เราเข้าเลยพยายามเข้าให้ได้ฝากเนื้อฝากตัว
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะคะ
ใช่บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยวันนี้อ่าฝาก เอฟ ซี ด้วยฝาก เอฟ ซี ด้วยทั้งช่องของ
ค่ะ
น้องเดียนะครับแล้วก็ช่องของพ่อหลอดด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้อะไรมนลักษ์ภาพไพมณี
งั้น
อ่าตอนนี้อยู่อันดับต้นๆแล้วครับผู้ใดบ่ท่านได้
ใช่ค่ะติดมาแรงด้วยนะคะพ่อ
ครับติดมาแรงใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับฟังครับไปกดไลค์กดแชร์ให้ก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยครับศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมี เอ่อออฟสุรออฟสุรพลใช่แล้วก็ก้อยชลินีครับมิวรัชดาพรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต้นๆแล้วครับฝากพี่น้องน้ำเด้อครับผมอ่าพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้บัดที่เนี่ยครับผู้ใดอยู่ใกล้ครับมื้ออื่นมื้อนี้เขาอยู่เอ่อตลาดนวมิตรครับมื้ออื่นเขาเล่นอยู่เอ่อตลาดเศรษฐกิจบ่
แม่นค่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะ
ครับตลาดเศรษฐกิจบางแคครับจากนั้นก็ตลาดรวยทรัพย์จากรวยทรัพย์ก็จะเป็นมาตาพุทธที่เดิมครับ
ค่ะ
อ่าที่ที่ยกเลิกไปครับเพราะฉะนั้นฝากกับ เอฟ ซี นำครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมบาย
จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่รู้ของทีมงานเราแหละ
จะเอาจอเอารถเข้านี่
อ๋อเหรอ
กั้นไว้ไม่ให้คนเข้า
เอารถอะไรเข้าเอาก่อกี่คัน
น่าจะคันดับ
คันดำคันเดียวใช่ไหมอ่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอ้พี่